สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับเว็บที่ใช้สำหรับ die cut background รูปภาพนะครับ ที่ชื่อว่า เว็บ Remove Background นะครับ แล้วก็เปิดเข้า Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ remove.bg นะครับ ทีนี้เราก็กด ลิงก์แรกเลยนะครับผม นี้อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ทางเว็บเขาทำไว้ เป็น demo นะครับ ให้เราดูว่า สมมติว่ามีรูปที่เป็นรูป portrait นะครับ มีคนยืนอยู่ในรูปแล้วเราต้องการจะ ลบอ่า background ที่เป็นรูปทะเลหรืออะไรก็ตามแต่นะครับออกไป โดยวิธีการใช้เว็บนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ ก็กดอัปโหลดขึ้นไป อัปโหลดรูปภาพ อันนี้ที่ผมไปทำมาแล้วจะเอามากด delete ไปครับ กดปิด แล้วก็อัปโหลด รูปภาพที่เราต้องการนะครับ ปึ๊บอันนี้คือมันที่มันหมุนอยู่ก็คือมันกำลังลบอยู่นะครับ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะครับ ส่วนภาพที่ลบ background ออกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ แต่รูปตัวบุคคลนะครับ ที่อยู่ตรงกลางภาพ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ ทีนี้ถ้าจะดาวน์โหลดแบบ เอช ดี นะครับ มันจะต้องมีการ ล็อกอิน แล้วก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอ่า image ที่มันเป็นที่ไม่ได้ความละเอียดสูงมากนักนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดและใช้ได้ฟรีๆเลยครับ อ่า ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็เซฟไปก็คือจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีการติดลายลงลายน้ำอะไรนะครับ แต่ว่าอย่างที่ได้กล่าวไปก็คือถ้าเป็นรูปที่มีความละเอียดสูงนะครับ อาจจะต้อง การเสียค่าใช้จ่ายนิดนึง อ่ะนี่ก็ถ้าเกิดผลลัพธ์การ remove background นี้มันโอเคนะครับ ก็ให้คะแนนของเขานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เป็นการ ให้ตัวโมเดลนะครับในการในการ remove background นะครับ ได้เรียนรู้ว่า โอเค อันนี้เป็น remove ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ ก็ในคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมครับ